เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการทำยังไงให้ตัวละครเก่ง boost ค่าพลัง damage แรงตรงสายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะมาจัดเซตยังไงให้ตรงสายนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะให้เพื่อนไปดูกันก่อนเลยนะครับ นั่นคือการดูว่าตัวละครที่เราเล่นณปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครสายอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็น damage กายภาพ damage เวทหรือว่าโจมตีโดยมี skill ธาตุอะไรมาเกี่ยวข้อง โดยการที่กดรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่คู่มือเติบโตนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาครับเราจะรู้ได้เลยนะครับว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยณปัจจุบันเป็นสายอะไรสำหรับของผมนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของสาย damage กายภาพของ Berserker status หลักที่ควรเน้นนะครับมันก็จะเป็นร่างกายพลังและก็ว่องไว status โจมตีมันจะเป็น status ที่จะบ่งบอกค่าสถานะครับไม่ว่าจะเป็นอัตรา critical damage critical แล้วก็ critical เวทกับ critical กายภาพนั่นเอง มีเจาะเกราะนะครับความเร็ว cooldown แล้วก็ความเร็วโจมตี status ป้องกันครับมันก็จะมีในส่วนของ Max SP เพราะว่าสายของผมเนี่ยถ้าเลือดเยอะนะครับมันจะเปลี่ยนเลือดให้เป็นโล่ยิ่งเยอะยิ่งดีต่อตัวละครนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นการดูพื้นฐานหลักๆ ของตัวละครที่เพื่อนเล่นนะปัจจุบันหรือเพื่อนๆจะกดดูในส่วนของ status อุปกรณ์ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ status อุปกรณ์ครับมันจะมีอยู่ประมาณ 5 ค่าหลักๆที่ควรรู้นะครับผมนั่นคือพลัง พลังเนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพนะครับ ปัญญาโจมตีเวทว่องไวนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพอัตรา critical กายภาพ จิตวิญญาณครับจะเป็นการเพิ่มป้องกันเวทนะครับอัตรา critical เวทและร่างกายครับจะเป็น SP หลักๆแล้วนะครับตัวผมจะต้องเน้นในส่วนของพลังว่องไวแล้วก็ร่างกาย เพราะว่ามันจะเป็นด้านของกายภาพแล้วก็อัตรา critical ของกายภาพนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆนะครับจะดูได้ไงว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเป็นสายอะไรนะครับให้เพื่อนๆไปดูในส่วนของหน้าต่าง skill นะครับผมแล้วก็ไปดูว่าเอ้ย skill ที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีบอกอยู่นะว่าเออ effect skill เราต้องใช้อะไรของผมจะเป็นในเรื่องของการดูดซับนะครับการทำ SP การเปลี่ยนจากค่า SP ให้เป็นโล่นะครับแล้วก็จะมีการโจมตี damage กายภาพเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพนะครับเพราะว่าแต่ละสายที่เราใช้หรือว่าตัวละครที่เราเล่นนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวละครน้องเคียวน้องเคียว Guardian เนี่ยก็จะเป็นจันเซียวแล้วก็จันเพนนะครับซึ่งถ้าเราเล่น buff ดีๆก็จะ boost damage ได้แรง ส่วนถ้าเป็น Gunner ครับก็จะเป็นธาตุไฟมีสายฟ้า ส่วนเวทนะครับก็จะมีสายฟ้ามีไฟนะครับแล้วก็มีบางสายเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งเพื่อนๆก็สามารถดูได้ในส่วนนี้นะว่าเอ้ยตัวละครที่เราเล่น ควรจะเป็นอะไร เพราะว่าในส่วนของ status ตัวละครเนี่ยเราสามารถเสริมในส่วนของการทำ damage ธาตุต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับผมก็คือการโจมตีธาตุนั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการหาเซตอุปกรณ์ของแต่ละสายนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่สมุดภาพนะครับสำหรับเซตที่ผมจะทำนะครับ ผมจะทำเป็นเซตนี้ไว้ทุกคน หมวกเทพสงครามมังกรแดง ถามว่าทำไมผมจะทำเซตนี้ครับ เพราะว่าเวลาผมใส่เซตนี้ได้ครบครับ หลักๆเลยครับ ผมได้โจมตีกายภาพ damage กายภาพ อัตรา critical กายภาพ และที่สำคัญครับ Berserker level เจาะเกราะกายภาพบวก1นะครับ อันนี้ก็จะมีการฟื้นฟู SP cooldown อยู่ที่ประมาณ 18 วินาที และที่สำคัญครับ เป็นเซตอัศวินมังกรแดง เพราะว่าตอนนี้ผมหาได้ประมาณ 3 ชิ้นแล้วทุกคน ผมขาดอีกแค่ 2 ชิ้นกรอกกับมือผมก็จะสามารถใส่ full set ได้ เดี๋ยวเราจะพูดถึงวิธีการฟาร์มเซตพวกนี้กันด้วยนะครับ เวลาผมใส่เป็น Effect Set นะครับ มันก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม damage ช่วงประสาน ประสานนี่ก็คือจังหวะที่เราหลบ skill บอสได้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ boost damage ได้แรงขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่ผมเน้นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของเลเวลทำลายล้างนรกนะครับที่เป็น damage ultimate ของเรานั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของเซต damage critical ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนก็สามารถเลือกได้นะว่า เพื่อนๆจะทำเซตอะไรในช่วงต้น ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเซตนี้ทำได้ง่ายที่สุดครับ สายอื่นก็เช่นเดียวกันครับ Magic Blade นะครับก็จะเป็นเซตเดียวกันครับก็คือหมวกเทพแห่งสงครามมังกรฟ้านะครับก็จะเป็น status ประมาณนี้ผมว่าเซตเนี้ยทำได้ง่ายที่สุดเท่าที่ผมลองฟาร์มมาดูนะ เพราะว่าเซตเนี้ย drop ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็น้องเคียวการเดียนก็แนะนำว่าใส่เซตนี้จะดีสุดนะครับมันก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์การ heal นะครับ damage skill แล้วก็ combo เกี่ยวกับ skill ของเราด้วยนะครับถามว่าทำไมเราต้องใส่เซตที่มันมีผลต่อค่า skill เพราะว่าเวลาเราใส่เซตที่มีผลต่อค่า skill ครับมันจะทำการบวก 1 ให้กับ skill ของเราทันที โดยที่เวลา skill ครับของเรามันเป็น 15 ทับ 10 อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการบวก level skill อีก 5 หน่วย ซึ่งเวลามันบวก level skill แต่ละขั้นครับ มันจะส่งผลต่อเอฟเฟกต์ skill นั้นๆนะครับ อันนี้คือถ้าคิดในรูปแบบของ dungeon นะครับ เพราะในการประลองมันจะไม่มีการบวกแบบนี้นะครับทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นการ PVP แบบเสมอภาคกันนะครับ ก็เลยมองว่าถ้าเราหาแบบเนี้ยมันจะดีกับตัวเรามากที่สุดนั่นเอง ใครเล่นสายไหนก็เลือกเล่นสายที่เราชอบได้เลยนะครับส่วนวิธีการฟาร์มหายังไงให้ได้อุปกรณ์เซตที่เราต้องการนะครับ ผมมี 2 วิธีหลักๆ ที่จะเป็นการการันตีอุปกรณ์ระดับ epic ให้กับเพื่อนๆแน่นอนครับ วิธีแรกเลยนั่นก็คือ การลงในส่วนของโลกทดลองมิติว่างเปล่านะครับ จะเป็นรังเลเวล 60 นะครับ สามารถลงได้วันละ 1 ครั้ง สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ผมลงทุก ID ที่ผมสร้างนะครับ ผมก็บอกได้เลยครับว่าการันตีทุกรอบนะครับ คือได้แน่นอนนะครับ เท่าที่ลอง test มา เพราะว่าผมก็ได้จากจุดเนี้ยกลับมาเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าก่อนที่คุณจะเอาพลังงานเขียวเนี่ยไปทำอย่างอื่นครับ แนะนำว่าเอามาลงตัวนี้ก่อน ใช้เวลา 7 นาที การันตีแน่นอนครับ 1 ชิ้น ส่วนที่เป็น dungeon level 55 ครับ เท่าที่ผมลองลงมาประมาณ 3-4 รอบมีโอกาสออก 1 ชิ้น ก็ไม่แย่นะครับสำหรับ rate ในการใช้งาน ต่อให้มันจะไม่มีในเรื่องของการันตี แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับเซตอย่างน้อย 1 ชิ้น อาจจะตรงสายก็ได้ หรืออาจจะนอกเหนือสายก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำถ้าพอมีเวลาผมแนะนำให้ไปเอาพลังงานเนี่ยไปลงกับพวกนี้ คุ้มที่สุดนะครับไอเนี้ยการันตี 2-3 รอบมีโอกาสออก 1 ครั้งนั่นเองครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญครับนอกจากเซตอุปกรณ์ที่เราทำแล้วเซตดับก็มีกันครับเพราะว่าเซตประดับเนี่ยมันจะมีในส่วนของค่าต้านทานเวทนะครับ critical กายภาพ damage เวทแล้วก็การเจาะเกราะต่างๆครับอันนี้ดีกับอาชีพ Berserker อย่างเรามากๆเลยถ้าใครเล่นในส่วน Berserker นะเห็นไหมมันจะมี status ต่อให้มันจะไม่ได้ status 8 ชิ้นแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น status แยกเนี่ย option แล้วก็เอฟเฟกเนี่ยมันดีเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ผม drop ในส่วนอันนี้มานะครับก็จะเป็นของ Magician นะครับแต่ถ้าได้เป็นของ Berserker ครับโหเวลา cooldown ulti ผมเนี่ยจะลดลงไวมากๆแล้วก็ค่าต้านทานที่ค่อนข้างเยอะยิ่งค่าต้านทานเยอะครับเราสามารถลงดันที่มันยากๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองก็แนะนำว่าเอาพลังงานมาลงกับตรงนี้กันก่อนนะครับหลังจากที่เราเผาพลังงานตรงนั้นแล้วนะครับแล้วไม่มีรอบเหลือให้เอาพลังงานครับมาลงในส่วนของระบบผู้ทำลายล้างโกลาหลเพราะว่าระบบนี้ครับมันจะมีการการันตีอุปกรณ์ระดับ epic ให้กับเรา 1 รอบแน่ๆแต่เราจะต้องลงทั้งหมด 15 ครั้งในการลงในแต่ละวันซึ่ง 1 วันครับเราไม่สามารถลงครบ 15 รอบแน่นอนครับเพราะว่าพลังงานเราไม่เพียงพอและเวลาการออกครับมันก็มีออกอุปกรณ์ของอาชีพอื่นๆด้วยนะครับมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าเราจะได้ตรงสายของเรานะครับมันก็จะเป็นการออกของอาชีพอื่นๆแต่ตัวเกมมีดีอย่างหนึ่งครับนั่นคือระบบอธิษฐานสำหรับระบบอธิษฐานครับมันจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราได้อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยง่ายขึ้นแต่คุณจะต้องมีผลึกสีม่วงสำหรับผลึกสีม่วงเนี่ยสามารถซื้อได้วันละประมาณ100ชิ้นนะครับแล้วก็สามารถอธิษฐานต่อชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่100 กับ 200 ถ้าเป็นอุปกรณ์นะครับจะอยู่ที่100นะครับแต่ถ้าเป็นอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่200นะครับเวลาเราถอดปุ๊บหรือว่าใส่เข้าไป ก็คือจะเป็นการเพิ่มอธิษฐานแล้วก็เปอร์เซ็นต์อันนี้คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลาเราใส่ครบ100ชิ้นนะครับเราจะมีโอกาสได้ประมาณ 20% นะครับแล้วก็เวลามันออกปุ๊บเราไม่ได้ครับไอ้ 20% นั้นครับจะเข้าสู่แต้มความคืบหน้าตรงนี้ถ้าครบ 2,000 แต้มการันตีแน่นอน แล้วก็ถ้าเราถอดแล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ชิ้นอื่นใส่ไปแต้มความคืบหน้าจะคิดแยกนะครับแล้วก็ผลึกถ้าเราได้อุปกรณ์ที่เราปรารถนาแล้วจะทำการ reset นะครับซึ่งอันนี้แหละมันจะเป็นจุดที่สายฟรีของเราเนี่ยสามารถฟาร์มทองเอามาขายได้นะครับผมหลังจากที่ผมลอง test ดูนี่ครับรู้สึกว่าเวลาขายทองคุ้มๆเนี่ยจะเป็นการขายทีละประมาณ1จนถึง 10M นะครับผมลองตั้งขายประมาณ 5M นะครับก็ออกค่อนข้างไวนะครับทุกคนก็ได้เพชรเนี่ยมาใช้สุ่มกาชาเพียบเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัวละครน้องนะครับเพราะว่าผมจะเอาเพชรไปลงกับสัตว์อัญเชิญของเรานั่นเองนี่สำหรับเพื่อนๆใดครับที่อยากจะเติมเกม Crystal of Atlan นะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์เว็บไซต์เติมสุดคุ้มนะครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเกมนะครับหรือว่าเว็บช็อปนะครับผมซึ่งเวลาเติมเนี่ยค่อนข้างง่ายครับเมื่อกดเข้าลิงก์มาแล้วนะครับเปลี่ยนภาษาได้นะครับทางด้านขวาบนนะครับแล้วก็เราจะต้องทำการกรอก ID ผู้เล่นนะครับโดยการกดไปที่โปรไฟล์ของเรา ID จะอยู่ตรงข้างบนชื่อของเรานะครับเราก็สามารถเอาของเราเนี่ยมากรอกได้ผมก็กรอกไปนะครับแล้วกดตกลงเห็นไหมเราก็ตรวจสอบได้เลยครับว่าโอเคเราอยู่เซิร์ฟเวอร์3นะครับผู้ใช้งานก็คือ Zakkanis นะครับนั่นคือตัวละครของเราวิธีการชำระครับก็แล้วแต่เราสะดวกเลยส่วนตัวแล้วผมก็พร้อมเพย์นะครับสแกนง่ายนะฮะแล้วก็มี สินค้าให้เราเลือกใช้หรือว่าเลือกซื้อได้เยอะมากๆครับ นอกจากการที่เราซื้อแล้วนะครับ เราจะได้รับโอปอเพิ่มเติมนะครับ ใครอยากจัดแพ็คอะไรเนี่ยยิ่งเติมสูงนะครับ หรือว่าเติมเยอะเนี่ยก็คุ้มนะครับผม เพราะว่ามันจะมีของแถมที่เยอะมากๆดูนะ เติม 30,000 ใช่ไหมเราได้โอปอมา 64,000 นะครับ บวก 18,000 บวก 3,300 เนี่ย คือใครอยากเติมครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เติมผ่านตรงเนี้ยคุ้มค่าแน่นอน โอเคครับ ไหนๆเราก็พูดถึงเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการซื้อสักประมาณ 5 ก้อนละกันครับ ประมาณ 400,000 โกนะครับ ผมก็ซื้อมากดเปิดใช้กันก่อนนะครับ นี่กดไปที่นรกแห่งห้วงลึกนะครับ เราก็มาทำการอธิษฐานสำหรับอุปกรณ์ที่ผมอยากได้นะ ก็จะเป็นชุดนะครับผมก็ใส่ไปทั้งหมด 4 ก้อนไปเลยสำหรับคนที่มีทองเยอะนะครับ ก็สามารถมาทำตรงนี้ได้ครับทำให้เรามีโอกาสได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% แล้วนะครับ ถ้าเราใส่ครบ 100 ชิ้นครับ มันจะกลายเป็น 20% ซึ่งมันมีโอกาสได้เนี่ยสูงยิ่งขึ้น สามารถดูในส่วนของรายละเอียดการการันตีได้นะครับ ถ้าต้องการอุปกรณ์อะไรก็จะมีการการันตีในแต่ละรอบนะครับ อันนี้ผมเคยอธิบายแล้ว ก็เอาง่ายๆครับ ก็คือเราจะได้รับจากการลง dungeon ที่ผมแนะนำข้างต้นเนี่ยอย่างน้อย 1-2 ชิ้น แต่การันตีแน่ๆนอนอ่ะ1ชิ้น แล้วก็ผู้ทำลายล้างโกลาหลนะครับ ก็คือการันตีตาม rate ที่เต็มติดที่สำคัญครับ เวลาลงคุณจะต้องมีใบรับรองการล่าด้วยนะ เราก็กดลงไปครับ ตรงนี้คือสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาลงแป๊บเดียว นี่ skill ผมก็รวบไปครับ กด buff ulti แล้วก็เพิ่ม damage จากนั้นก็ฟัน ulti อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นการจบแล้วใน 1 รอบนะครับ ใช้เวลาไม่นาน แต่ rate การออกก็คือส่วนใหญ่แล้วผมโดนการันตีทุกรอบ ใครที่โชคดีก็คือจะออกได้ไว เดี๋ยวผมจะเล่นให้การันตีสักรอบไปกันครับ เพราะว่าใกล้เต็มละ เราก็ได้รู้ว่าอุปกรณ์ที่เราจะได้รับนั่นก็คืออุปกรณ์อะไรนะครับ ปึ๊บรวบไปเรียบร้อยหมด buff ไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ ulti รอบหนึ่งจบพอดี ยังไม่ออกเลยเนี่ย ยังไม่ขึ้นชื่ออะไรนะ โอ้โห เกมกะให้ผมการันตีจริงด้วยครับทุกคน คือไม่ออกเลย แต่ข้อดีอะไรครับ นั่นก็คือนี่เราจะได้วงจรยมโลกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายวงจรยมโลกกันต่อนะครับ ที่มันจะเป็นการบวก status ที่ผมอธิบายข้างต้นให้ทุกคนดูว่า เอ้ยทำไมเราจะต้องดูว่าตัวละครเราเนี่ยต้องใช้ status อะไรนะฮะ อ่ะรอบนี้แหละการันตี ถ้ายังไม่การันตีคือตัวผมก็จะไม่พอแล้วนะจริง แล้วก็ ultimate ไปเรียบร้อยโอเคอธิษฐานล้มเหลว ได้ของชิ้นอะไรเนี่ย ปึ๊บ ของที่ได้ก็คือเป็นรองเท้านี่ครับผมของสาย Warlock โอ้โห ออกทะเลไปไกลเลยนะครับผม ก็เอาจริงอ่ะ ถ้าเราอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสูตรหรือเปล่านะ ให้เลือกของสายอื่นไว้ทุกคน แล้วมันก็จะออกของสายที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะต้องทำจริงๆนะเว้ย เล่นแบบคุณใสไปเลยนะครับ ก็ทำการย่อยของที่ไม่ใช้นะครับผมส่วนถ้าเราไม่ได้คิดว่าจะโอนให้กับตัวละครรองของเรานะครับ ก็สามารถย่อยได้เลยนะครับ ผมก็ได้มาประมาณ 3 ชิ้นนะครับ ตอนนี้แต่ยังไม่ย่อยครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อย่างต่อมาครับผมเราจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เวลาเราอัปเกรดนะครับ เราจะได้รับค่า status ไว้ทุกคน ซึ่งไอ้ค่า status ที่เราจะได้รับครับ ก็คือจะเป็นพลังปัญญาร่างกาย แล้วก็ damage critical ซึ่งแต่ละตัวให้ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ดูว่าเอ้ยตัวที่เราอัพเนี่ยเราได้อะไร ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ คือผมได้พลังที่ผมต้องการครับ ได้ร่างกายแล้วก็ได้ damage critical และที่สำคัญ เวลาเราใช้งาน skill สัตว์เลี้ยงครับ มันจะมีความสามารถที่จะบอกว่าหลังจากที่เราใช้ครับ เขาจะเพิ่มโบนัสให้กับใครนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่ม damage skill ให้กับเจ้านาย แล้วก็มีการเพิ่ม damage critical ให้กับเจ้านายด้วยนะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวทำ damage หลักนะครับ นอกจากที่เขาจะทำการโจมตีศัตรูแล้ว เขายังเพิ่ม buff ให้กับเราด้วย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไปครับ ก็จะเป็นน้องฮิวนะฮะ ตัวนี้มันสามารถฮิวตัวเองครับ แล้วก็พันธมิตรนะครับที่เป็นเป้าหมายได้นะฮิวหมู่ได้ปริมาณการฟื้นฟูจะเยอะจะน้อยอยู่ที่การอัปเกรดนะครับโบนัสการฮิวให้กับเจ้านายทำให้เวลาเราใช้งานในด่านที่เป็นด่านหมากรุกหรือว่าด่านที่มันยากๆเนี่ยตัวน้องก็จะสำคัญมากๆครับ ส่วนตัวละครอื่นๆครับเราก็มาดูว่าตัวละครที่เราใช้เนี่ยมันบวกอะไรให้กับเรา แล้วก็ค่า status มันในรูปแบบไหนนะครับมันก็มีหลายตัวมากครับนี่ก็จะเป็น damage skill ต้านทานน้ำแข็ง ตัวนี้ก็จะเป็นต้านทานธาตุไฟครับ เราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ตัวเกมจะเลื่อนขั้นตัวเนี้ย3ขั้นแน่นอน ส่วนนี้นะครับก็เลื่อนขั้นได้นะครับ เพิ่มกระสุนยิงนะครับ เพิ่ม status การต่อสู้เป็นประมาณนี้ อันนี้ค่อนข้างสำคัญ ถ้าคุณมีในส่วนของน้องสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับสูงนะครับ เช่นอ่ะตัวกาชาอย่างนี้ status ที่ได้กลับมาครับก็จะค่อนข้างสูงครับ ก็จะเป็นความเร็ว cooldown นะครับลดความเร็วให้มัน cooldown ได้ไวขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม damage ของเจ้านายครับ 16%ครับทำให้เวลาเราโจมตีเนี่ยทำ damage ได้แรง พร้อมกับความสามารถในการฟื้นฟู คือเอาตัวนี้ครับน้องเป็นตัวที่ all around มากๆครับ boost ทั้ง damage แล้วก็ support ไปในตัวส่วนอันที่เป็นการเติมนะครับสำหรับคนที่แบบเติมหนักๆก็มีเหมือนกันครับนี่ก็จะเป็นตัวน้องแมวนะครับ เติมประมาณ 50,000นะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มในส่วนของอัตรา critical นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเยอะนะ ส่วน skill นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ damage นะครับลด cooldown skill ที่เลือกนะครับลดลงนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับเจ้านายไหม แต่ถ้าเป็นเจ้านายก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ level status การตีบวกทั้งหมดนะครับก็เก่งนะเอาจริงเอาไป combo กับ 2 ตัวนั้นเลยสำหรับคนที่แบบเติมหนักๆยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับส่วนฟังก์ชันต่อมาครับ นั่นก็คือในส่วนของการจัดวงจร วงจรในที่นี้นะครับ ถ้าเป็นระดับ Epic เนี่ย เราสามารถอัพเต็มในส่วนของเลเวล 20 แล้วก็ระหว่างการอัพครับ 2 4 6 8 จะมีการปลดในส่วนของ status รอง ซึ่ง status รองครับ สุ่มนะครับ ไม่สามารถรีได้ทำได้อย่างเดียวคืออัพใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หา status ที่เราต้องการ ซึ่ง status รองเนี่ยมีโอกาสเจออะไรบ้างครับ พลังกายทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ ง่ายๆ status รองจะมีโอกาสเจอพวกนี้ทั้งหมดครับทุกคน 5 status หลักเจอแน่นอน แล้วก็ status เสริมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical กายภาพ critical เวท critical เฉยๆ damage ต่างๆนะครับผมแล้วก็โจมตีธาตุในส่วนนี้ครับมันจะเป็นส่วนที่เราต้องใช้เวลาในการคัดพอสมควรนะครับแต่เราก็สามารถคัดได้นะโดยการที่เวลาเราลงฟาร์มเมื่อกี้อย่างที่ผมฟาร์มไปครับมันก็ drop มาใช่ไหมครับผมก็ดูว่าสิ่งที่ผมใช้ณปัจจุบันผมได้อะไรครับผมได้จิตวิญญาณความเร็วโจมตี status มืดอัตรา critical กายภาพถ้าผมรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่ต้องการแบบนี้ผมก็กดติดตั้งไปจากนั้นกดอัปเกรดไปได้เลยครับแล้วก็เอาอันเมื่อกี้ของเรามาแล้วก็ทำการอัปเกรดแต่ต้องบอกก่อนว่าเวลาเรากินข้ามระดับกันนะครับหรือว่ากินระดับเดียวกันเนี่ยค่าเลเวลที่เราตีเนี่ยจะลดลงไปเราอัพเพื่อให้รู้ว่าตัวที่เราอัพอันใหม่ครับเราจะได้อะไรครับผมได้ damage critical มาครับตีบวก status ธาตุมืดน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้า damage cri ไม่ได้แย่นะครับอัตรา cri ผมรู้สึกว่าผมล้นแล้ว ผมก็อัพที่เหลือให้เป็นเลเวล20ได้เลยนะครับนี่ก็กินอันม่วงนะครับเราไม่ได้ใช้แน่นอน ก็กินเข้าไปปึ๊บอ่ะเรียบร้อยเราก็จะได้รับพลังโจมตีกลับมาคืนนะครับแล้วก็ลง damage critical ด้วยนะครับหลังจากที่เราบวกเกิน8ไปแล้วมันจะมีโอกาสลง status เดิมซ้ำๆก็จะเป็นการคัดไปเรื่อยๆถ้าจะให้ดีก็พยายามอัพให้เต็มเลเวล20กันก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าลง status อะไรนะฮะนี่ก็อัพไปได้เลยสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับเพื่อนท่านเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ